ทำไมกดช้าจัง
ยากทั้งสองด่านเลยวะยากหมด
พี่
มีอะไรบอกสุดละ
พี่เฟรมแล้วไอ้น้องรหัสหนูมันออกจากกลุ่มไลน์อะ
ไม่รู้ดิพี่ไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์เลยทำไมอะ
เออแม็กรับน้องรหัสไปเลี้ยงดูเหอะ
ช่วยจะรับไหมเนี่ย
ฮัลโหลแม็กรับน้องรหัสเราไปเลี้ยงดูเถอะน้องรหัส
ทำไม ว่า
นี่ต้องเรียกแม็กว่าอะไร ลุงเหรอ
แล้วแต่
ต้องเป็นลุงใช่ปะ
ใช่แหละ ใช่ใช่ คันกว่าของพี่รหัสเป็นลุงเนาะ
เออแม็กรับไปเลี้ยงดูเถอะ
เพื่อทำไม เกิดอะไรขึ้น
เปล่า
อ๋อ
ตายเลยกูมัวแต่โม้
แล้วดูแลยาก
เออแม่ง ไม่อยากไม่อะไม่พูด
เอ้าทำไมตายแทนวะ ตัวเดียวเนี้ย
อยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นวิ่งมาแถวๆนี้
เดินช้าขัดใจมากเลยปืนหนักๆเนี่ยไม่ชอบเลย
<laughs> พี่ดูผมอยู่เหรอ
เออ แบบตึกตึกตึกอุ้ยอายมากอะ
พี่มันสายบู๊อะ
เออ
ผมเล่นหมดอะแต่ส่วนมากของพี่ระยะพี่ไม่ค่อยได้ไปเล่น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย
ปัญหาคือไอ้ประเด็นคือมันยิงนิ่งไง
อืม
แค่นั้นเลย นิ่งแบบนิ่งจะจัดเลย
พี่ชอบกดไงครับอะไรก็ได้ที่แบบปืนกดกด
เอาไว้ อืม เวลาเล่นด่านยาวๆปืนพี่ผม
อืม
มีคนไม่ใช่ข้างหลังนะอ้าวโดนหนึ่ง
ยิงดิยิงดิยิงดิมัดยิงดิแม่งปาระเบิดอยู่ตายเลย ดีมีมัดสนับสนุน ด้านหลังตายมัด
พี่เฟรมสังเวยมัดจึงได้คิวอุ้ย
ของอะพี่มันไม่ไหว
เมื่อกี้ถือระเบิดด้วยแหละก็เลยตายยิงไปตูม เอ้าออกมางั้นก็ตายดิหมายถึงมันอะเฮ้ยแอบแอบก่อนไม่ต้อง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 ไป
อุ้ย
ไม่ทันละ
ไม่ทัน
แพนด้าแซง พี่ขึ้นคอนแล้วอะเอารหัสนั้นขึ้นคอนแล้วอะ
อ๋อ
อืม
พี่เฟรม
เออก็ช่างมัน ไม่เล่นละ
เราไม่ไปเล่นกันบ้างเลยอะ
อยากเล่นก็เล่นถ้าชวนก็เล่นถ้าไม่ชวนก็ไม่เล่น
ไม่อะเบื่อ
อืม พี่ไปเล่นมาพี่แพ้เลยเลิกเล่น
เล่นคนเดียวอะไม่ไปเล่นกับพวกเขาอะเขาไปแข่งไหนกันอีกอะ
เล่นกับ เขาแข่งอยู่ไงจะไปเล่นยังไงไม่เล่นกับเพื่อนที่อื่น
แข่งแล้วเหรอ
อีก ใช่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 
เป็นนักแข่งแล้วอะเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ใช่
เอ้าข้างเข้า
โอ้โหเห็นระเบิดแท้
กะแล้ว
ๆเห็นระเบิดแท้ๆแต่ว่าโดดแต่ถอยหลังไม่ทัน
หยุดไม่ทัน อยู่ไหนกันมันนะ
อ้าวมันอยู่ไม่ได้อยู่ในบ้านนั้นเหรอตายยัง
ตายแล้วตายแล้วพี่สไนตายแล้ว
ไปเอไปเอ โอ้ยอุ้ยอ้ายจังไปดูมัดดีกว่า
อุ้ยไอ้
อืมเดินช้า งั้นยิงมันตาย ถ้าความเร็วมันมัดเร็วกว่า
นะแต่ว่ามันแม่นกว่า
ใช่
เอ้ยมันเร็วกว่า ไอ้ม่วง
อื้อหือ
ปืนเหมือนกันนะแต่ว่ามันเร็วอ่ะ
โดนฟินิก
เดี๋ยวนี้พี่เอติดเกมไส้กรอกอะเราไปเล่นไส้กรอกกันบ้างปะพี่เฟรม
เปลี่ยนปืนก็ได้
<laughs> จริงไหมนี่
ไปเล่นไส้กรอกกับพี่เอกัน
จะไปตั้งตีแข่งเขาเหรอ
พี่เอทิ้งเราทิ้งอาวีเราไปเล่นไอ้ไส้กรอกแล้ว แล้วก็บอกว่าติดมากเลย
ได้ข่าวว่าเราทิ้งเข้ามาไม่ใช่เหรอ
เชี่ยตายอยู่ตรงกลางอะ โหโคตรแจกเลยตอนเนี้ยขอโทษ ตั้งใจแหละไม่ได้ตั้งใจแหละเล่นแบบเออเอออะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวเดียวแล้วชนะ
ปลอบใจตัวเอง
เอ้านี่ไงระเบิดอยู่นี่ไง
พี่นั่งเฝ้าเลยแบบนั่งตรงระเบิดอะดูดิว่ามันจะฆ่าพี่ตายไหมเสี่ยงดวงเลย
เฮ้ย ได้พี่แบบ
จริงเหรอหนูพูดเล่น
ลาก
แกล้งตายไง
หนู พี่อย่าบ้าเถอะอ่ะนั่นไงพี่เฟรมยิงมันดิเอ้าแล้วทำไมไม่ยิงมัน
อะไรวะ กดสไลด์ไปไม่ไปเมื่อกี้
แล้วทำไมไม่ยิงมันหนูเห็นนะว่าพี่จะว่าจะวิ่งไปฟันมันอะแต่ว่าพี่แบบว่า
เอ้ย ใช่พี่
ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่รู้มันอยู่ไหนนะ
จะวิ่งสไลด์โอ้โหอะไรวะ
เงาจัด
แล้วพี่ไปนอนตามมัดด้วยนะ
พี่เงาอ่ะ
ไม่ไปที่จะกดสไลด์แล้วมันกดไม่ไปเข้าใจไหมมันกดสไลด์แล้วก็เข้าไปฟัน
เอ้ยอย่ามาอ้างอย่ามาอ้างเฮียแล้วเหลือหนึ่งหนึ่ง
ไม่เอาไปเอาระเบิดตรงกลางดิ
ควรเก็บตัวหรือว่าเอาไงดู
แม็กสู้สู้
ระเบิดอยู่ไหน
แม็ก
ระเบิดอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางแต่มันน่าจะเอาไปแล้วแหละ
เราไปแล้ว
อืม โอ้อยู่ garden อยู่ garden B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 
go go
โกไปเลยดิกลัวอะไรอ่ะมัน
ไปเลยไปเลยวิ่ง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 
เราระยะ
วิ่งไปเลยแม็ก ทุกคนจะหลับตานะเวลาเห็น
อื้อหือ ไหนยูบี
ก็ไม่รู้อ่ะก็มันติ๊กว่า
เศร้า
B อ่ะ
คนมันเศร้า คนมันเศร้า
ยูบี
ชะล่าใจว่ะเมื่อกี้ไปนอนเล่นเราจะใช้มีดด้วยซ้ำ
ครับ เกิ
เขามาคนเดียวเลย
น
อืม
ไม่จริงไม่จริงพี่เฟรมพลาดเองพี่เฟรมอ่ะจะวิ่งไปฟันมันเว้ยทั้งที่ใช้มีดได้
ไม่ ใครบอกให้น้องเข้าระเบิดอะ
ไม่ไม่แล้วคนมันโผล่มาพอดีเว้ย
เอาจริงแล้วจริงแล้ว
พี่เฟรมพลาดเอง แล้วพี่เฟรมก็ไอ้นู่นไอ้นี่แต่ตัวเองมีปืนนะแต่ตัวเองไม่ใช้ปืน
แหม เอาทำไมอ่ะก็ตามใจหนูอ่ะตอนแรกอ่ะไม่ตามใจแล้วตอนเนี้ย
ไม่จริงไม่จริงหนูไม่ได้บอกว่าให้ใช้มีด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 
มันจะยิงพี่ให้ตายเลย
คำพูด
มาเดินออกมาจะปาระเบิดใส่ อยู่เฉย
อย่ามาพูดกับข้า
ๆอุ้ยเชี่ยซ่าบัง บังโทรศัพท์แม่ทำไม หืม หืมบังโทรศัพท์แม่ทำไม
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เหมียว ทางตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้ยยิงตั้งนานไม่ตาย
โหแมวหนูอะแมวหนูผิดอะ เศร้าอะ
หนูผิดอะไรวะไปโทษมั่วหมด อืม
ก็หนูกำลังยิงอยู่แล้วมันก็เดินตัดหน้าหนูแล้วหนูก็เอามือไปเล่นกับมันอะ
โอ้โห แรงมันกับเออ
เกมนี้ผู้หญิงแบกว่ะพี่
ใครผิดวะเออผู้หญิงแบกไปหมายถึงมัดเหรอ
ไม่ใช่มัดดิ
หนู
มัดล่วงโรยอยู่นู่นนะ
เชี่ย
ใครยิงวะใครยิงมัดวะ แมวผิดอีกไหมแมวผิดอีกไหม
พี่แหละไม่ยิงมันอะเดินนำไปแล้วก็ไม่ยิงมัน เอาดิเถียงไม่ออกดิ
ไม่ได้เถียงสมาธิอยู่
เอว่างอะ ใครเอาระเบิดไปวะน่ะ
ไม่ไม่มาเอมันอยู่
แมว
เฟรม
เอมันอยู่เมื่อกี้
วางเลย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  เหมือนเป็นบ้าเลย
อืม
3-3แล้ว
ง่ายว่ะ
อือ
ง่าย
พูดงี้ทีไรนะ
<laughs> อยากได้ตึงๆอ่ะครับ
หนูไม่อยากจะพูดต่อ
อยากได้ตึงๆอ่ะครับ
ตาหนึ่งไปตาตัวแรกก่อนตัวแรก
หยอกหยอกหยอก
มาตายตัวแรกไม่มีค่าอะไร
ก็จะได้เหลือทีมน้อยลงขวัญกำลังใจจะได้หาย
เอ้ยถึงเราอยู่ยังไงเราก็ต้องเหลือทีมน้อยลงอยู่ดี
ตัวระเบิดตายเฉย
เศร้าอ่ะเป็นคนผิดตลอด เป็นแมวบ้างได้ไหม
แมวก็ผิดเมื่อกี้
เอ้ยหนูจะคานเข้าบ้านหนูจะคานเข้าบ้าน
โดนซ่า ใคร
หนูเจอมันเนี่ย
เข้าไปดิเหมือนมีไอ้ม่วงอยู่นะไม่รู้อยู่ไหน
มองไม่อยู่แล้ว
ตายละ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เอาเรื่องว่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออไม่ไปตายก็ดีแล้ว
เออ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 ทำไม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 
อืม ตายเก่งตายเก่ง
จะปั่นประสาทพี่ดูดิว่าพี่จะ เป็นบ้าไหม
ปั่นมาดิพี่เก่งกว่าเยอะ
จะปั้นอย่างนี้ถามจริง
อืมพี่ปั่นเก่งกว่าเยอะสายปั่นนะครับ
หนูเป็นบ้านะรู้ป่ะ
เชื่อหัวเราะตลอด
อะไรวะ เชื่อง่ายจัง
เอ้า เอาเชื่อดิคนมัน ไอชิบหายแล้วมีด
ตายซะ
รอดวะ
เชี่ย แม่งแมว แมว ซ่าแอบมองแม่เล่นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย
หลัง
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเยอะจัด
ใช่ไหม แอบมองแม่เล่นใช่ไหม แอบมองแม่เล่นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
อืม
โหแมวหนูผิดเว้ย
อายะอายะดูมันดูมัน
มันแอบดูหนูเล่น
แล้วมันผิดตรงไหนมัน
หนูก็เลยโดนยิงตาย
จะมึงถือนี่เดินทั้งเกมก็ไม่เอานะ
เออ ประเด็น ประเด็นพวก
ไปเลย
กลัวอะไรของมันเนี่ย
กลัวเวลาไม่พอ
กลัวแพ้ ไม่อยากชนะแล้ว
ไปดิ
ตัวไม่ตายแต่ทีมแพ้นะเว้ย
โอ้ยน่ารำคาญจังตายก็ไปตายเลยแบบมัดอ่ะเออกรรม
พี่อะ ทำไมวะ เออเดี๋ยวตา
ไม่
นี้ให้มันนำไปก่อนกันแล้วกัน
ไม่ใช่หมายถึงแบบจะเข้าไปสู้ก็เข้าไปสู้เลยไม่ใช่แบบ เจ๊ยระวังขวาขวาขวาโอ้โหนอนอีก
พวก
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอะฮือ
อืม
นี่เสือนี่
อืม
แต่ฝั่งนู้นเก็บโหดนะพี่16ตัวเลย
เสือปัด
สี่สี่อะครับ
อือหือ16ตัว ฝั่งนี้ผู้หญิงแบก
ตาหน้าหนูจะเดินไปแจก
ไม่เอาแล้วแค่ยิงได้หนึ่งตัวพี่ก็เครียดจะตายอยู่แล้ว
หนูจะเอาระเบิด หนูหนู หนูจะไปเอาระเบิดฝั่งมันแล้วหนูจะเอาระเบิดฝั่งเรา
อือหือ
แล้วก็ แล้วก็เอามาให้มันฆ่า เอาไม่มีระเบิดเวน
ไม่ไม่มีระเบิด ฝั่งกันเฉย เอ้าโดนโทฟี่ตาย
เงา
โอ้โหเงาเฉย ได้มัดได้
What?
นั่นแหละมัดเงา อืมเงากันหมด
โห
ปกติ
นั่นไง
เอ้าแพ้เฉย
เอาแพ้เลย
ไอ้
นั่นไง นั่นไง
อุ้ยตาหน้าเอาใหม่ตาหน้าเอาใหม่เอาแบบ
อือหืออัดตูด